สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงาน การเงินความรัก ในช่วงเดือนกรกฎาคม ปี 2566 ของชาวลัคนาราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมชาวเมษจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะคะ The Fool Queen of Wands Ten of Wands Four of Wands The Star Two of Pentacles Eight of Cups The High Priestess The Hangman เครียดกังวลอะไรอยู่หรือเปล่า Ten of Pentacles แต่ใบสุดท้ายอู้ฟู่มากนะคะร่ำรวยร่ำรวยมีเงินนะคะ มีเงินใช้แน่นๆปังๆนะคะ ช่วงเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ช่วงนี้อยากเหมือนแบบไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวไปเที่ยวไปอิสระไปเปิดหูเปิดตาอยากท่องเที่ยวไปแบบ สบายๆไม่ต้องเครียดอะไรมากมายนะคะเพราะที่ผ่านมาดูคุณก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะ ชาวราศีเมษเป็นชาวธาตุไฟนะคะ อยากคิดอยากไปเที่ยวอยากผ่อนคลายนะคะสมองก็ไปได้นะคะเพื่อไปเติมพลังงานบวกๆนะคะไปเติมพลังงานบวกๆเติมไอเดียความคิดสร้างสรรค์พอกลับมาขึ้นก็จะได้มีในเรื่องของ ความคิดไอเดียแปลกใหม่ในเรื่องของการงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนและกันสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เป็นงานเหมือน กับงานท่องเที่ยวเป็นไกด์เป็นงานที่ไม่อยู่กับที่ประมาณนั้นนะคะเป็นงานที่ต้องเดินทางก็ได้นะคะเป็นงานอิสระเป็นงานฟรีแลนซ์เป็นงานที่ไม่ต้องผูกมัดไม่ต้องเข้าแบบ8 โมงเช้าเลิก5 โมงอะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะชอบงานประเภทแบบนั้นนะคะ เริ่มต้นงานที่ดีนะมีอนาคตที่สดใส เริ่มต้นแบบราชินีเลยนะคะด้วยความมั่นคงงานก็ชอบงานที่คุณชอบงานที่คุณถนัด ทำแล้วสบายใจไม่อึดอัดใจเนาะนะคะทำไปเรื่อยๆและที่สำคัญเป็นงานที่ไม่อยู่กับที่ได้เริ่มต้นนะได้เริ่มต้นงานที่ดี หรือไม่บางทีชาวเมษคุณอาจจะได้เจอผู้ใหญ่ก็ได้นะคะหัวหน้างาน คนที่เขามีความสามารถมีภูมิฐานมีตำแหน่งมียศที่สูงมากกว่าคุณนะคะคุณอาจจะได้รับข่าวดีอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากเขาการพิจารณาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงาน หรือไม่เขาอาจจะมา มาแนะมาชี้แนะอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับในเรื่องของงานมาบอกข่าวดีกับคุณก็ได้นะคะเป็นผู้หญิงเป็นคนที่มีอายุมีตำแหน่งนะคะเป็นคนที่มีฐานะดีเขาจะมาช่วยคุณเขาจะมา เหมือนเปิดทางให้คุณในเรื่องของการงานนะคะคนนี้ดีนะคะ คนนี้ดีโปรไฟล์ดีด้วยนะคะแล้วเขาดู เป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาดแล้วก็ดูดีเพียบพร้อมมากนะคะเขาคิดดีอ่ะเขาคิดดีกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณรอด <laughs> ชาวลัคนาราศีเมษนะคะในเรื่องของการงานดีนะนะคะมีคนช่วยเหลือคุณอย่างดี support คุณอย่างดีนะ ที่ผ่านมาคุณก็ดีอยู่แล้วนะคะ บางคนอาจจะเริ่มต้นในเรื่องของงานใหม่หรืองานเก่าๆก็ได้แต่มันเหมือนมันมีการพัฒนาเกิดขึ้นมันมีการได้ไปเที่ยวได้ไปเปิดหูเปิดตาได้เหมือนแบบ เพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะประมาณนั้น ช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เยอะๆนะคะเพื่อที่ว่ามันจะ ประสบการณ์ดีๆอ่ะประสบการณ์ดีๆมันจะส่งผลให้คุณมีไอเดียมีความคิดมีความ สร้างสรรค์ในการทำงานต่อไปได้เป็นอย่างดีนะคะ ปรับนะคะปรับเยอะอยู่เหมือนกันนะชาวเมษนะคะไม่ว่าจะปรับในเรื่องของความรู้สึกหรือปรับในเรื่องของสถานที่ทำงาน งานเข้ามาเยอะงานเข้ามาเยอะเข้ามาหลากหลายแต่ตัวคุณก็สู้ตัวคุณก็รับไหวนะคะในช่วงนี้สำหรับชาว ลัคนาราศีเมษ บางคนมีการโยกย้ายมีการปรับเลื่อนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้เพราะมันเป็นงานไม่อยู่กับที่อ่ะมันเป็นงานที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะเห็นว่าประมาณนั้นในเรื่องของการงาน อย่าเครียดอย่ากังวลจนเกินไปเพราะบางทีคุณอาจจะคิดกับคนภายนอกคิดกับคนที่ ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวคุณนั่นแหละบางทีเขามักจะแบบ ชอบนำปัญหานำอะไรมาให้คุณช่วยคอยแก้ให้กับเขานะคะบางทีคุณก็เหนื่อยนะเหนื่อยจากการทำงานมันเป็นบางอารมณ์อะบางช่วงนะคะคนทำงานมันก็ต้อง มีจังหวะมีบางอารมณ์ที่อยากแบบ อยากอยู่คนเดียวบ้างอยากคิดบ้างอยากผ่อนคลายอยากนั่ง ชิลๆอยากไปไหนก็ได้ประมาณนั้นอยากอยู่คนเดียวบางทีก็เหนื่อย แต่คุณก็ยังมีความหวังอยู่ ยังมีความหวังยังมีเป้าหมาย อยากจะช่วยนะคะอยากจะช่วยถ้าเห็นคนแบบที่ลำบากเข้ามาขอความช่วยเหลือประมาณนี้เหมือนเขาแบบไม่สามารถที่จะมอง เห็นคนอื่นแล้วนอกจากคุณอย่างเงี้ยคุณเป็นที่พึ่ง นะคะ ที่พึ่งสำหรับ เขานะคะ ก็ช่วยๆกันไปเนาะอันไหนที่พอช่วยได้ก็ช่วยกันไปแต่อย่าช่วยมากอย่าช่วยเยอะแต่ชาวลัคนาราศีเมษคุณรู้อยู่แล้วแหละนะคะว่าคุณจะต้องช่วยใคร คุณเป็นคนที่รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนนะชาวเมษบางทีคุณอาจจะ พูดเร็วพูดแรงเกินไปก็ได้ด้วยความที่คุณเป็นธาตุไฟอารมณ์ร้อนรุ่มแต่จริงๆลึกๆแล้วคุณเป็นคนดีนะ จิตใจดีด้วยนะคะแต่บางทีการกระทำการแสดงออกของคุณบางครั้งมันเหมือนกับคนแบบคนรั้น คนดื้อดื้อดื้อแบบดื้อเงียบๆอะไรประมาณนั้นดื้อดึง <laughs> นะคะแต่ลึกๆแล้วคุณเป็นคนจิตใจดีนะ เป็นคนที่ รู้แหละว่าต้องทำไงว่าจะต้องช่วยใครคนไหนที่แบบ ตีสองหน้าหรือคนไหนไม่จริงใจคุณก็มองออกนะคะเป็นคนที่ฉลาดนะเพราะฉะนั้นก็เลือกช่วยไปเนาะอันไหนที่ทำได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะ แต่ก็มีไม่เยอะส่วนมากจะเป็นในเรื่องของ งาน ที่ต้องเดินทาง นะคะงานที่ต้องเดินทางบางทีอาจหลงลืมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการงานเกี่ยวกับ เอกสารสัญญาอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ก็ได้อยู่นะคะเพราะว่าคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ประมาณนั้น ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลนะคะ ตั้งความหวังไว้เยอะๆเพราะสุดท้ายแล้วดูมั่นคงนะคะในเรื่องของการงานมั่นคงขึ้น จากผลงานที่คุณทำจากความคิดสร้างสรรค์จากไอเดียที่มันบรรเจิดนะคะ การงานของคุณดูมั่นคงขึ้น แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นงานที่ต้องเดินทางนะคะถ้าเป็นงานที่อยู่กับที่ คุณจะเครียดมากกว่า มันจะเครียดมันจะสับสนมันจะเจอแรงกดดันจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้างานจากองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มันอยู่รอบๆตัวคุณมันจะทำให้คุณเครียด เพราะฉะนั้นลุกก็ได้ลุกออกจากที่นั่นเดินไปตรงนั้นนี่ตรงนี้หน่อยหรือปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนโต๊ะทำงานใหม่ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ทำงานแบบ นิ่งๆไม่ใช่แบบงานที่ต้องเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันจะดีสำหรับคนที่ทำงาน ลักษณะที่ต้องเดินทางตลอด คนนี้จะดีนะคะแล้วการงานของคุณมัน ดูเหมือนมันพัฒนามันก้าวเดินต่อไปได้เรื่อยๆนะคะมันเดินไปพร้อมๆกับคุณเดินไปพร้อมๆกับคุณเดินหน้าไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะคะการงาน ขอไพ่ช่วย แนะนำเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับในเรื่องของการงานอยากจะบอกอะไรไหม แนะนำให้ชาวราศีเมษด้วย Six of Pentacles มั่นคง อู้ฟู่ มีเงินเหลือกินเหลือใช้ การงานดีนะคะ การงานดี การงานดี The Sun เห็นไหม Eight of Wands เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นงานที่ดี งานที่คุณรัก งานที่คุณชอบ และคุณถนัด คุณสามารถทำมันไปด้วยความรู้สึกที่แบบ ฉันรักงานนี้ ฉันชอบความนี้ มันเป็นพลังงานที่แบบ มันไม่ใช่งานอะแต่มันเป็นเหมือนความสนุกเข้ามา มันเป็นความรู้สึกประมาณแบบนั้น มันเป็นความสนุก มันเป็นความท้าทาย นอกจากทำแล้วคุณยังได้เงินไง ทำแล้วคุณยังได้เงิน มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ สามารถแบ่งไปทำบุญได้ ตามที่คุณเป็นคนที่แบบจิตใจดีอยู่แล้วลึกๆนะคะ ทำบุญสุนทานเนี่ย ให้ทานนะคะ บริจาคให้กับคนที่เขาไม่มีกินนะคะ มันจะยิ่งเป็นผลดี ส่งผลให้คุณประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานมากขึ้นเรื่อยๆ ให้เขาไปแล้วคุณก็จะได้ตอบรับในสิ่งที่ดีๆ มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นวัฏจักรเป็นแบบเนี้ยนะคะ คิดดีทำดีนะคะ แล้วคุณก็จะได้ผลที่ความดีที่คุณทำไว้อะ มันไม่หายไปไหน มันไม่สูญสิ้นแน่นอนค่ะ อาจารย์เชื่อแบบนั้นนะคะ คิดบวกเข้าไว้ เริ่มต้นงานใหม่ บางคนเริ่มต้นงานใหม่นะ ที่คุณชอบ ที่คุณถนัด และมันไปด้วยดี แต่มองแล้วมันเหมือน มันไม่ใช่การทำงานแบบว่าสั่งนั่นสั่งนี่ เจอหัวหน้างาน เจองานแบบนี้ต้องทำแบบนี้ แต่มันเป็นงานที่คุณทำแล้วคุณสนุกไปกับมันนะคะ เป็นงานที่คุณชอบ แล้วคุณก็ทำมันออกมาได้ดี The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเหมือนแบบ พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าแล้วมันส่องแสงสว่างสดใสประมาณนั้น มันเป็นความรู้สึกแบบ ชอบแหละ ชอบตรงนี้มาก ในช่วงเดือนกรกฎาคมจึงเป็นการเริ่มต้นงานที่ดี เป็นการเริ่มต้นงานที่สดใส เป็นงานที่คุณถนัด เป็นงานที่คุณชอบ สำคัญก็คือคุณมีความสุข แล้วคุณก็หลงรัก หลงไหลในงานที่คุณทำมากเลยนะคะ ในช่วงนี้นะ ดีดีสุดๆเลยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะ ต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณในตอนนี้ เมื่อตะกี้ทายไปในเรื่องของการงานเนาะ ดูให้ต่อไปในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นงานดีก็ส่งผลในเรื่องของการเงิน มีสภาพคล่อง มีเงินใช้จ่ายนะคะ ไม่อู้ฟู่มากเท่าไหร่ แล้วแต่พื้นฐานดวงนะ แต่ใบสุดท้ายคุณได้10เหรียญ เนี่ย 10เหรียญมาเต็ม คนที่พื้นฐานดวงดี ทำบุญสุนทานมาเป็นคนจิตใจดีนะคะ พลังงานบวกๆ อาจจะถึงขั้นเศรษฐีเลยก็ได้นะคะ ร่ำรวยจนแบบมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ สามารถที่จะเอาไปแจกจ่ายผู้คนได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน นอกจากจะลงทุนแล้ว คุณยังได้ในเรื่องของพวกเกี่ยวกับ ที่มันเป็นเงิน เงินดอกเบี้ย เงินปันผล หรืออะไรก็ตามที่คุณได้เคยไปลงทุนไว้จากธุรกิจที่คุณทำ อสังหาริมทรัพย์ ปล่อยเช่า หรือเกี่ยวกับแม้แต่แบบ พวกที่ ลงทุนเกี่ยวกับเกษตร น่าจะใช่นะคะ ก็จะได้เหมือนกัน มันเป็นผลผลิตนะคะ มันเป็นดอกเบี้ย มันเป็นเงินที่เข้ามานะคะ เข้ามาแล้วทำให้คุณดู มั่นคงนะคะ มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะ ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆได้นะคะ มันเป็นการหมุน เป็นการหมุนเงินนะคะ เป็นการหมุนเงิน ไม่ติดขัดนะ แต่หมุนเริ่มหมุนคล่อง หมุนได้เร็วขึ้นนะคะ หมุนได้เร็วขึ้น ดอกเบี้ยเพิ่มพูน เป็นการหมุนเงินที่คล่องนะคะ เร็วขึ้น ดอกเบี้ยเพิ่มพูนนะคะ เหมือนไม่เดินนะ เหมือนเป็นวิ่ง วิ่งอยู่นะ วิ่ง วิ่ง วิ่งไปข้างหน้า วิ่งไปข้างหน้า พร้อมเก็บเกี่ยวดอกผลผลิตไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ ถ้าพื้นฐานดวงคนที่ดีก็ถึงขั้นที่แบบมีเงินเหลือกินเหลือใช้นะคะ มีเงินในช่วงนี้ มันเข้ามาหลายช่องทาง เป็นช่วงจังหวะที่คุณได้รับนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ขอไพ่ช่วยเพิ่มเติมให้นะคะ อยากจะบอกอะไรไหมสำหรับชาวเมษในเรื่องของการเงิน Queen of Cup ความรู้สึกสิ่งดีๆนะคะ ในเรื่องของการเงินมีโอกาสจากผู้หญิง ผู้หญิงสวย ผู้หญิงหน้าตาดี ผู้หญิงดูอบอุ่น คนนี้เขาดูดีมากเลย อาจจะเป็นหัวหน้างานคุณ หรือเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดตัวคุณ เขาจะมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน เขานำข่าวดีมาให้คุณนะคะ เขานำโอกาส หรือไม่คนนี้ก็ได้ อาจจะนำในเรื่องของการเงินมาให้คุณนะคะ แต่อาจจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีอะไรติดขัดบ้าง เล็กน้อย เล็กหน่อย หรือมันเป็นในเรื่องของเงินที่ได้จากการสูญเสียก็ได้นะคะ มีการสูญเสียเกิดขึ้น เป็นเงินที่ได้มาจาก งานประกัน มีการสูญเสียเพื่อที่จะได้มานะคะ แล้วก็ King of Pentacles มั่นคง คนนี้ผู้ชายหนุ่มหล่อ เอ้ย เป็น หล่อก็ได้ เทศมาร์ทก็ได้ เป็นคนที่มีอายุหน่อยนะคะ จะนำเรื่องของการเงินมาให้คุณ เหมือนเขาเดินถือเอกสารมาให้คุณก็ได้ บางทีคุณอาจจะไปติดต่อ ในเรื่องของธนาคาร หรือไม่ก็เกี่ยวกับพวกอสังหาที่ดินปล่อยเช่าเลยก็ตามนะคะ คนนี้เขาจะนำมาให้คุณนะคะ เดินทาง มาให้คุณเลยนะคะ มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ จะนำในเรื่องของการเงิน เอกสารสัญญา โอกาส การเริ่มต้น มีจังหวะ ประมาณนั้น คือมันเป็นช่วงของจังหวะ เป็นแนวโน้มในเรื่องแบบ มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่เรื่องที่แบบทำแล้วได้เงินประมาณนั้น หรือไม่ก็ได้รับในเรื่องของดอกผลผลิตกำไรประมาณนั้นในช่วงนี้นะคะ อาจจะติดขัดปัญหาบ้างเล็กน้อยก่อนที่จะได้ หรือคุณอาจจะได้ในเรื่องของ จากความเสี่ยง อะไรประมาณนี้ เป็นเงินที่เข้ามานะคะ ต่อไปในเรื่องของความรัก ความรักชาวเมษ รักร้อนแรง รักใครรักจริงนะคะ รักใครรักจริง ความรักรุนแรงมาก อีกอย่างก็คือคุณดูมีเสน่ห์มากนะคะ มีเสน่ห์จากความสดใสของคุณ จากที่คุณเป็นตัวของตัวเองนี่แหละนะคะ อาจจะไป โดนใจไปตรงสเปคใครบางคนที่เขาเข้ามาสำหรับคนโสดนะคะ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่เขา เห็นหน้าปุ๊บชอบเลยนะคะ ประมาณนั้น ทั้งๆที่แบบโสดมานานและไม่คิดว่าจะได้เจอ ไม่คิดว่าจะใช่คนนี้ แต่มันเป็นจังหวะเวลาที่คุณได้พบก็ได้นะคะ แต่ถ้าคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนหรือ ยังเลือกอยู่ ก็ยังเลือกนะ ก็ยังไม่ฟันธง ก็ยังไม่ชี้เป้าว่าจะเอาคนไหนประมาณนั้น ขอบริหารเสน่ห์ตัวเองไปก่อนนะคะ ยังรักตัวเองอยู่ ยังรักตัวเองอยู่ ยังหวงอยู่ ฉันสวย ฉันหล่อ ฉันยังไม่อยากเลือก ฉันยังไม่ฟันธง ก็คบกันไปแบบนี้แหละนะคะ คนนี้งอนหน่อยก็ไปหาอีกคน <laughs> ชาวลัคนาราศีเมษคุณจะเป็นแบบนี้นะ คุณเจ้าชู้ คุณเจ้าชู้นะคะ ประมาณนี้แหละ หรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก กับคนเก่า คนเดิมๆ สิ่งเก่าๆ ที่เคยผิดหวัง ที่เคยเดินหันหลังออกมาแล้วนะคะ แต่ก็ลึกๆก็ยัง คิดถึงอ่ะ มันยังคิดถึง มันยังมีความหวัง บางคนยังรอ เหมือนรอคนรักเก่ากลับมานะคะ ทั้งๆที่ จากกัน ไม่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแหละ ที่จากกันไป แต่ลึกๆแล้วอ่ะ คุณก็ยังมีความหวัง คุณก็ยังรอเขาอยู่ รอเขากลับมานะคะ รอเขากลับมาหาคุณ ด้วยความ คิดถึง ประมาณนั้น ขอไพ่ช่วยเพิ่มเติมให้นะคะ ในเรื่องของความรัก อยากจะบอกอะไรชาวเมษไหม มีหลากหลายอารมณ์มากเลยในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนที่เคยอกหัก คนที่เคยเสียใจ แต่มันยังเป็นความรู้สึกที่แบบว่า ถ้าคนที่เคยมีคู่ผิดหวังเสียใจแล้วก็เหมือนก็ยังรออยู่ แต่ถ้าเป็นคนที่โสดที่สถานะไม่ชัดเจน ก็เหมือนกับยังบริหารเสน่ห์ตัวเองอยู่ <laughs> ยังบริหารอยู่นะคะ เสน่ห์แพรวพราวมาก ไม่เลือกใคร ขออยู่แบบเนี้ย ขออยู่แบบนี้ อยากจะบอกอะไรไหม ความรักของชาวเมษ The Hermit บางช่วงบางอารมณ์อยากอยู่คนเดียวหรือเปล่านะคะ หรือไม่บางครั้งคุณก็เหมือนกับ ถูกปล่อยทิ้งให้อยู่คนเดียว ให้อยู่แบบ โดดเดี่ยวอ้างว้างเดียวดายก็ได้นะคะ ก็เลยคิดว่า ความรัก มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะคะ มีความสุขก็ย่อมมีความทุกข์ ช่วงนี้ก็เลยอยากอยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ อยากใช้ความคิดก่อนประมาณนั้น หรือบางคนอาจจะปล่อยให้ถูกทิ้ง แต่ส่วนมากน่าจะเป็นคุณนั่นแหละที่ตัดสินใจปลีกวิเวกออกมา อยากอยู่คนเดียว มันไม่เหมือนแบบถูกกระทำ แต่ตัวคุณเป็นคนที่ ตัดสินใจปัญหานั้นออกมาเอง อยากมาอยู่คนเดียวนะคะ อยากมาอยู่คนเดียว อยากใช้ความคิด อยากลองอยู่คนเดียวดูอะว่าอยู่ได้ไหม ประมาณนั้น ถ้าอยู่ได้ไม่คิดถึงเขานะคะ ไม่มีความรู้สึกแบบนั้น มั่นใจในตัวเอง ฉันไปรอด ฉันอยู่ต่อได้ด้วยตัวคนเดียวก็ไปได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยังคิดอยู่ ยังคิดถึงอยู่ ก็กลับมานะ มันเป็นประมาณแบบนั้น เนี่ย มันยังเป็นความรู้สึกที่มันยังแบบ ยังคิดถึงความหลัง คิดถึงสิ่งดีๆ คิดถึงคนดี คนรักเก่า ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะคะ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ยัง คิดฮอด ประมาณนั้น เป็นความรู้สึกคิดฮอด คิดฮอดเหลือเกิน คิดฮอดหลาย คิดฮอดอ้ายเด้ ประมาณนั้น มันเป็นความรู้สึกประมาณแบบนั้นนะคะ แล้วก็ ใครบางคนจะเข้ามานะคะ อาจจะเกี่ยวกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ดูมีภูมิฐาน มียศ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี ถึงขั้นเศรษฐีเลยก็ได้ อาจจะเกี่ยวกับคนนี้ที่ทำให้คุณเศร้า ที่คุณยังคิดถึง ที่คุณยังเป็นห่วง อยากให้เขากลับมาในความสัมพันธ์นะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าชาวเมษบางคนถ้าตัดสินใจได้แล้วยังสับสนยัง ในอารมณ์ อยากอยู่คนเดียวก็ลองฝึกดูนะคะ ปลีกวิเวกออกมาคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะ ในความรักนะคะสำหรับชาวเมษนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ